พัฒนาการเร็วมากของดิว อริสราตื่นเต้นสุดๆค่ะได้โพสต์คลิปถึงลูกชายวัย 9 เดือนเดินได้คล่องแล้ว สำหรับดาราสวยคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างดิว อริสราทองบริสุทธิ์หรือว่าที่บอกเลยว่าลูกชายของเธอนั้นน่ารักมากๆค่ะและหลานแฟนๆคลับก็หลายคนเพราะว่าหลงรักไม่ไหวแล้วจริงๆน่ารักของน้องไซล่าแต่หนุ่มน้อยวัย 9 เดือนแต่มีคลิปที่เป็นไวรัสในตอนนี้ก็คือน้องไซล่านั้นก็พูดถามคุณแม่ได้ชัดเจนมากๆค่ะชาวเน็ตก็ยังตกใจเอ๊ะหนุ่มเด็กน้อย 9 เดือนพูดชัดขนาดนี้เลยล่าสุดน้องไซล่านั้นลูกชายดิว อริสรานั้นก็ได้มีเรื่องให้คนแม่ตกตะลึงอีกแล้วนะคะโดยคุณแม่นั้นก็ได้โพสต์คลิปถึงลูกชายที่ได้จับไหล่และจับผ้าของเขาโดยจับของที่ขอบเนาะที่นอนนั้นก็ซึ่งแม่ดิวนั้นก็ถึงกับได้เจียข้อความไว้ว่าเอ๊ะเต่าก่อนนั่นเองมีเรื่องให้อึ้งอีกแล้วเอ็นดูและในเวลานั้นก็เลยที่เห็นนั่นเองท่ามกลางความตื่นเต้นของบรรดาแฟนคลับจึงแห่เข้ามากดและคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าเอ๊ะน้องไซล่านั้นน่ารักมากๆค่ะเอ็นดูมากๆค่ะเก่งด้วยอีกเป็นเรื่องให้ทุกคนนั้นได้ตื่นเต้นและดีใจสุดแทบทุกวันแล้วนะคะและคุณพ่อคุณแม่หนุ่มน้อยนั้นก็เห็นพัฒนาการเร็วมากค่ะน่ารักเอ็นดูสุดๆเลยล่ะค่ะ